ซิสไทแลนด์เวิ2025จัดพิธีมอบมงอย่างเป็นทางการให้ตัวแทน6จังหวัดได้แก่เลยเชียงใหม่ขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และพะเยาภายใต้คอนเซปชัยย o u ออร่าเพื่อส่งต่อพลังผู้หญิงที่เปล่งประกายจากภายในโดยบอสคิตตี้ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีเปิดเผยว่าเวทีนี้คือแรงบันดาลใจให้หญิงที่ผ่านการสมรสได้แสดงศัก,กยภาพอย่างไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งงานนี้จัดขึ้นณนะ The Best Western ดอนเมืองโ Hotel ซึ่งเป็นที่พักสำหรับเก็บตัวโดยผู้ชนะจั เวทีนี้จะเป็นตัวแทนสาวไทยไปชิงมงมิสิสโบ2025ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาอีกด้วยค่ะวันนี้ค่ะก็เป็นการมอบมองกุฎรวมเลยค่ะทั้งหมดวันนี้ก็มี6จังหวัดละคะแล้วก็1จังหวัดที่พีดีรับมอบไปก่อนค่ะ,ะก็ได้นางงามนะคะในหลายจังหวัดวันนี้ก็6จังหวัดที่อยู่ข้างๆก็ สวยแล้วก็พร้อมใช้งานทุกท่านเลยค่ะทุกคนก็พร้อมที่จะเข้ามาในกองประกวดนะคะที่จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็เปิดรับประสบการณ์ใหม่แล้วก็จะ,ะส่งมอบประสบการณ์ดีๆร่วมกันแล้วก็ยังให้อะไรคะให้แรงบันดาลใจกับผู้อื่นได้ด้วยทั้ง6ท่านนี้ค,ค่ะสวัสดีพี่เสือมวลชนนะคะแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะนัทเชลค่ะจิตานันจิรศิษย์การุณนะคะเป็นตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะที่ทำอยู่ในด้านของอาชีพเนี่ยจริงๆค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะก็เป็นทั้งอินฟลูด้วยนะคะแล้วก็ไลฟ์ขายสินค้าให้กับแบรนด์โดยเฉพาะแบรนด์ที่เกี่ยวกับแม่และเด็กค่ะ oh. สินค้าต่างๆที่เรามีการขายให้กับลูกค้าเนี่ยก็จะต้องเหมือนกับมีการพูดคุยให้กำลังใจแล้วก็ส่งต่อความรักความอบอุ่นนะคะถึงกับคุณแม่แทบจะทุกๆวันเลยวันนี้เนี่ยมีโอกาสเข้ามาในเวทีนี้นะคะ ตัวนัดเองอ่ะก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาเป็นกําลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่ด้วยและที่สําคัญนะคะก็คือนัดามีลูกชายแล้วนะคะการได้มายืนอยู่ตรงนี้ลูกชายก็น่าจะภูมิใจในตัวของคุณแม่นี่เป็นกําลังใจสําคัญเลยยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้กับนัดเชลด้วยจากเชียงใหม่ค่ะอย่างนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ รายละเอียดก็จริงๆสามารถติดตามกับเพจของทาง Mrs. t <ช>ิ a ไทยแลน d ์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะเพจของเชียงใหม่รวมถึงติดตามทางช่องทางส่วนตัวได้ด้วยะคะ่ะบอกได้เลยค่ะทาง IG ก็ชื่อ IG n a t c h e l ลเลยนะคะส่วน TikTok จะชื่อ n a t c h e l 9 9แต่เดี๋ยวเปลี่ยนช่องให้แป๊บ,บนึ่งได้ค่ะช่องมูนะใช่ประมาณนั้นค่ะจริงๆแล้วก็ a c e b o o k นะคะก็จะเป็นจิตนันเจอซิการุเลยแล้วก็ชื่อเพจก็จะเป็นนัทเชลเหมือนกันค่ะ ค่ะต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่อแจงกรวิการเสรีสันติวงศ์นะคะประกอบอาชีพพยาบาลวิชาชีพนะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดพะ,ะเยานะคะก็นอกจากนี้แล้วนะคะก็ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่ก่อนมีการการพยาบาลและการพดุงคันนะคะและยังทำงานนะคะเกี่ยวกับทั้งด้านอินฟลูเอนเซอร์ K.O.L รับถ่ายแบบรีวิวสินค้าแล้วก็มีการสอนนะคะไลฟ์ใน t ิ k t o k กนะคะให้ความรู้ทั้งด้านการพยาบาลการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในส่วนของพยาบาลนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แจงด้วยนะคะจะทำหน้าที่ของออตำแหน่งของมิสซิสไทเลนเวอร์ของพะเยาให้เต็มที่อะคะ่ะฝากเอ็นดูน้องเต้หน,น่ะเจ้าน้องคนเหนือหน่ะเจ้าขอบคุณคเจ้าโอ้ยนะครับแจงช่องทางติดต่อคุณแจงเฟซบุ๊ค่ะทางช่องทางนะคะเฟ e บ,บุ๊กก็จะเป็นกรวิกรารว6หกนะคะส่วนไ g ก็จะเป็นแจงกรวิกรารแล้วก็ติ๊กต็อกจะเป็นแจงปลาน,น้อยค่ะขอบคุณค่ะท้าสบายเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูนาสุชาดาจันทแก่นนะคะ,ะหนูนาก็มาประกวดในส่วนของ Miss Thailand World จังหวัดบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ช่วงนี้หนูนาก็รับงานสังคมด้วยอยู่กับมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและมูลนิธิบรรเทาภัยนะคะแล้วก็ในณตอนนี้เนี่ยธุรกิจส่วนตัวหนูนากำลังทำสครับสปาชื่อ r e w i v e Co. นะคะแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยก็สามารถติดตามที่เพจ m i s Thailand World นนทบ,บุรี ขอโทษคะมิสสิสแลนบัวบุรีลำนะคะฝากติดตามที่เพจได้แล้วก็ในส่วนของช่องทางในการติดต่อนะคะก็ฟอโลหนูนาได้ที่ IG ค่ะ i m n w n a นะคะอัน e r s c o ก e S หรือ Facebook เลวดีหนูนาบุกเรียนะคะยังไงก็ติดตามได้ค่ะขอบคุณนะคะค่ะท่านต่อไปเลยค่ะเดียนาำาันน้สวัสดีค่ะชื่อนายนะคะวิภาวีศสีสมค่ะ ตอนนี้นายเป็นนักแสดงแล้วก็ทำอาชีพเกี่ยวกับครูสอนเต้นสอนการแสดงค่ะอาชีพของนายเป็นอาชีพที่มอบความสุขให้ทุกคนค่ะแล้วก็เป็นอาชีพที่นายอ่ะเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกแล้วก็พอมาอยู่จุดเนี้ยค่ะนายคิดว่านายจะมอบความสุขที่มากกว่าให้ผู้คนที่ชมแค่การบันเทิงอะค่ะให้ให้ให้ได้รับ กว้างมาคืนไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ตรงกับมุมมองของเวทีนี้เหมือนที่พี่คิตตี้บอกคะ่ะว่าเป็นการช่วยเหลือเป็นการแบ่งปันที่ไม่ใช่แค่ระดับจังหวัดนอยากช่วยเหลือในด้านชุมชนแล้วถ้าในมีพลังมากพอที่จะช่วยระดับประเทศนะคะนายก็อยากไปให้ถึงจุดนั้นคะ่ะแล้วก็นอกจาก จุดที่พี่คิตตี้อยากดันเกี่ยวกับซอฟพาวเวอร์อะค่ะนคิดว่าซอฟพาวเวอร์ของประเทศไทยไม่ได้มีแค่สินค้ามไม่ได้มีแค่จังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวค่ะสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึง่งที่ชาวต่างชาติหรือคนไทยอยากให้คุณค่ามากๆจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือศิลปวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่นายอะได้ได้ได ยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นตลอดแล้วก็วันนี้นายคิดว่าในายอยากจะทําให้จุดเนี้ค่ะให้ผู้คนเห็นคุณค่ามากขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะช่องทางติดต่อของนายก็จะเป็นเวทีมิสอินไทยแลนด์เวิลแล้วก็มิสอินไทยแลนด์เวิลด์นครราชสีมาค่ะ Facebook ส่วนตัววิภาวีสศสีสมค่ะขอบคุณมากค่ะต่อไปเลยค่ะยังไ สวัสดีค่ะเอ,เอเอวรินิดาเครือพันธ์ค่ะมิสซิสไทยแลนด์เวิลด์ขอนแก่นนะคะเอ,เอเอเป็นอดีตแอร์โฮสเตสที่ปัจจุบันเปิดธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านอาหารอยู่ย่านธรรมศาสตร์ค่ะและเป็นคุณแม่ฟูลไทม์เป็นคุณแม่ลูก3ค่ะวันนี้เอเอ,เอเอมายืนตรงนี้นะคะเพื่อเอเอยากจ,จะส่งต่อพลังให้กับผู้หญิงหลายๆคนในสังคมให้เชื่อมั่นว่าเราสามารถเป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทุกบทบาทค่ะ ขอบคุณค่ะฝากทุกคนให้กำลังใจเอ้ด้วยนะคะเฟซบุ๊กวาริลิดาเคลียร์พันธ์ค่ะทิกตอกลูกสามทำฟิตค่ะพอดีว่าทำช่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วยค่ะค,ค่ะขอบคุณะคะ่ะสวัสดีค่ะเฟิร์สนิติชยามชมนทนนะคะก็ ตอนนี้เฟิร์สก็เป็นตัวแทนของมิสซิสไทยแลนด์เว d ร์จังหวัดเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันทำอาชีพเป็นผู้บริหารบริษัท A A r B a R นะคะวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีพอดีของบริษัทค่ะก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจการก่อสร้างค่ะก็ใครที่สนใจนะคะเกี่ยวกับงานต่อเติมงานดีนเวทนะคะงานก่อสร้างก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะคะบริษัท A A R ค่ะแล้วก็ฝากติดตามเฟิร์สนะคะ ได้ที่ IG First n นิติชยานะคะแล้วก็เ c e b o o k นิติชยามัชมนทน,นะคะ่ะขอบคุณค่ะค่ะเราก็มีการเตรียมพร้อมออตอนนี้ตอนนี้นะคะก็มีการเตรียมงานเอาไว้ทั้งหมดแล้วแล้วก็มีสเก็ตทัวร์ออกมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะซึ่งปีนี้ทางทีมงานเราทำงานหนักมากๆเพราะว่าตัวแทนแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะงัดของดีของแต่ละจังหวัดและตัวนางงามเองด้วยนะคะเราก็มีทั้ง รอ,อบที่จะให้เขาแสดงความสามารถของจังหวัดของเขาหรือโชว์ความเป็นจังหวัดของเขานะะในรอบการลาไนท์ของคืนวันที่13 13กรกฎาคมแล้วก็ช่วงเก็บตัวก็เป็น10-12ค่ะที่จะอยู่ร่วมกันนะคะที่ปีนี้จะไปที่จังหวัดชลบุรี<ม>ค่ะแล้ววันไฟนอลของเราก็าคือเป็น24กรกฎาคมที่แฟชั่นไอแลนด์ฮอล์ปีนี้ต้องบอกว่าวันไฟนอลที่ดูในวิดีอาื่มกี้เนี่ยค่ะปีนี้สนุก แน่นอนแล้วอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำค่ะครับผมของ m i s s ิสแทนเวอร์นะครับกิจกรรมเข้ากองประกวดนะครับผมเราจะเริ่มเอ่อพรุ่งนี้นะครับเป็นวัน o r i e n ท a t i o n วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดน,น,นะครับเป็น o อ i e n น a t i นโอเคโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมเก็บตัวกองประกวด m i s s ิสแทนเวอร์นะครับผม ะเริ่มวันที่7มิถุนายนนะครับผมจะเป็นการประถมนิเทศนะครับแล้วก็แจ้งถึงเด렉ชั่นของกองประกวดนะครับรวมถึงรายละเอียดของกิจกรรมการเก็บตัวนะครับผมซึ่งเราจะเก็บตัวตั้งแต่วันที่1 0ถึง13านะครับกร,กรกฎาคมนะครับผมบวันที่ 10- ถึง12เนี่ยเราจะเก็บตัวที่จังหวัดชนบุรีนะครับผมแล้วเราจะกลับมาในวันที่ 13, สิบสามสิบสามนะครับเราจะมีงานกาล่าในไทยในกาล่านะครับผมที่เราก็พักที่ดีด้วยใช่ครับผมที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ลงครับผมส่วนวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองกรกฎาคมจะเป็นรอบห้องดำนะครับและยี่สิบสามจะเป็นการซ้อมนะครับผมที่แฟชั่นไอแลนท์ฮอร์ fashion, <But S 1> ใช่ <Island S 1> <Island Hall. S 2> ครับ <Island Hall. S 1> แล้วก็วันไฟนอลก็คือ fashion, แฟชั่นไอแลนท์ฮอร์ใช่ค่ะในวันที่24 ตอนนี้มีผู้ตอนนี้ครบสามสิบจังหวัดแล้วค่ะครบสามสิบจังหวัดแบบเฉียแบบชิวเชียถึงนี้ไหมเราต้องแต่งตั้งมงวันนี้แต่ประเด็นคือสามสิบจังหวัดสามสิบคนที่มาคุณภาพทุกคนเรายังไงก็งคะพี่ดิวช่วยตอบหน่อยได้ไหมคุณภาพทุกคนจริงแล้วเราก็ต้องในส่วนของเวทีเองอ่ะก็ต้องทําให แม่ๆทุกคนเนี่ยค่ะเขาภูมิใจในตัวเขายิ่งมาอยู่รวมกันเรายิ่งต้องทําไม่ว่าจะเป็น production เวทีแล้วก็การเก็บตัวกิจกรรมต่างๆค่ะต้องทั้งเพื่อสังคมและเพื่อพัฒนาตัวเขาเองให้เพิ่มศักยภาพให้ดียิ่งขึ้นเราอยากดึงความชายออล่าของแต่ละคนให้ออกมาโดดเด่นที่สุดในวันที่เขาเก็บตัวและวันไฟนอลค่ะเราทําการบ้านหนักมากแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะ เขาจะมีการกรอกข้อมูลว่าเราสามารถที่ทํากิจกรรมอะไรแล้วก็ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเขาหรือว่าตัวนางงามเองทั้ง30ท่านสามิามจังหวัดอะค่ะเราจะดึงจุดเด่นของแต่ละคนออกมาแล้วก็มาจะวิเคราะห์กันในทีมแล้วก็จะช่วยเขากรูมิ่งแล้วก็ผลักดันเขาทั้งในเรื่องของส่วนของจังหวัดและส่วนตัวด้วยค่ะเราเนี่ยแน่นอนค่ะก็จะมีเรื่องของความสวยด้วยสวยสุขภาพนะคะที่ต้องมีแล้วก็การดูแลตัวเองก็อยู่ในเรื่องของความบิวตี้นะคะที่สำคัญ m มซ์เซ ไมยเซททุกคนนะคะต้องมีที่เป็นเขาเรียกว่า d i เ e คชั่นเดียวกันกับองค์กรที่เรามีแล้วรู้เลยว่าวิซิทแลนด์เวิร์ดเนี่ยต้องการแบบนี้คือเราบอกแล้วว่าเวทีเราแตกต่างเขาต้องรู้ความแตกต่างของเวทีเราได้อย่างชัดเจนนี่คือ d i r e c t ั่นแล้วกอ็อีกเรื่องหนึง่งวันนี้สังคมโซเชียลถ้าเราต้องการให้ทุกคนนะ่ะรับรู้ถึงพลังของพวกเรารับรู้ถึงการ i n s p ป r a t i o n ไปทุกๆท,กที่ตัวทุกคนต้องเกิดจากโซเชียลมีเดีย เขาจะต้องใช้โซเชียลมีเดียการแล้วก็สปีดด้วยที่ต่อหน้าผู้คนเขาก็ต้องทําได้ด้วยค่ะ mm hmm. ก็จะมีแล้วก็เพอร์ฟอร์แมนซ์ที่ขาดไม่ได้นอกจากสวยแล้วนะคะมายเซตดี D, การที่โชว์ตัวออกมาเพอร์ฟอร์แมนซ์จะต้องทําให้ทุกคนประทับใจในตัวทุกทกท่าน30จังหวัดด้วยเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่เขามาประกวดเพื่อที่1เท่านั้นแต่ตัวของทุกคนเองเนี่ยคือตัวแทนในจังหวัดที่จะต้องเป็น ออกงานในจังหวัดของตนเองสร้างแรงบันดาลใจในจังหวัดของตัวเองตอนนี้เนี่ยจัดชนะที่หนึ่งหรือไม่แต่ทุกคนจะต้องทําหน้าที่ในจังหวัดของตนเองให้สมศักดิ์ศรีจังหวัดให้มากที่สุดก็ฝากเวทีนะคะฝากเวทีมิสซิสไทยแลนด์เวิร์ที่เราต้องการที่จะขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงสังคมจริงๆเปลี่ยนแปลงที่เราใช้คุณแม่ทั้งหมดเนี่ยคะ่ะมารวมตัวกันให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ยิ่งหลายหลายคนก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นเราฝากให้ทุกคนติดตามว่าเราไม่ใช่แค่ความสวย หรือ,อแสดงแต่งตัวโชว์แต่เราอะอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถส่งต่อพลังนะคะส,สร้างแร,บรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทั่วประเทศแล้วเราจะนำต่อไปทั่วโลกด้วยค่ะ